คุณผู้ชมครับนี่คือรถไฟฟ้าไร้คนขับ APM หรือ Automate People Mover นะครับซึ่งเปิดให้บริการอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเป็นแห่งแรกของประเทศไทย ฟังไม่ผิดครับ เปิดให้บริการอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ใช้เชื่อมต่อระหว่างอาคารผู้โดยสารมายังอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรือว่า Satellite One แห่งนี้ ก็จะทำให้สนามบินสุวรรณภูมิสามารถรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นมหาศาลเลยครับ รายละเอียดด้านในจะเป็นอย่างไรคลิปนี้ผมจิมมี่ฐานเศรษฐกิจจะพาไปชมกันครับ
อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรือว่า SAT-1 เป็นอาคารผู้โดยสารใหม่ที่ตั้งแยกออกจากอาคารผู้โดยสารเดิมครับ ดังนั้นผู้โดยสารที่จะใช้บริการที่นี่คือผู้โดยสารขาออกที่ต้องผ่านด่านตม.ออกนอกประเทศ เข้าสู่พื้นที่อาคารผู้โดยสารก่อนที่จะนั่งรถไฟฟ้า APM คันเมื่อสักครู่นี้ เชื่อมต่อมายังอาคารใหม่แห่งนี้ครับ โดย SAT-1 เป็นโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเฟส 2 วงเงินลงทุน 39,760 ล้านบาท เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี 2559 แล้วครับ โดยตามกำหนดเดิมต้องเปิดให้บริการปี 2564 แต่ด้วยวิกฤตโควิด -19 ทำให้ต้องเลื่อนมาถึงปัจจุบัน และเปิดให้บริการอย่างไม่เป็นทางการหรือว่า Soft Opening เป็นเวลา 1 เดือน ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน 2566 ก่อนที่จะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในเดือนพฤศจิกายน 2566 ครับ SAT-1 เป็นอาคาร 4 ชั้นครับ แต่มีใต้ดินอีก 2 ชั้น เริ่มจากชั้น B2 ครับ เป็นพื้นที่สถานีขนส่งผู้โดยสารรถไฟฟ้า APM ชั้น B1 เป็นพื้นที่งานห้องระบบ ชั้น G เป็นพื้นที่สายพานลำเลียงกระเป๋าสัมภาระครับ ชั้น 2 เป็นชั้นผู้โดยสารขาเข้าและผู้โดยสารที่ต้องการต่อเที่ยวบิน ชั้นที่ 3 เป็นชั้นผู้โดยสารขาออก มีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารรอขึ้นเครื่อง เป็นแบบ Open Gate ครับ มีร้านค้าตลอดแนวทางเดิน และชั้นที่ 4 เป็นพื้นที่สำหรับห้องรับรองพิเศษสำหรับผู้โดยสารครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อเดินขึ้นมาจากรถไฟฟ้า APM แล้วก็จะเจอกับแลนด์มาร์คแห่งนี้เลยครับเป็นช้าง 2 ตัวงานประติมากรรมช้างหิมพานต์ที่ตั้งอยู่ตรงกลางอาคารผู้โดยสาร อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 แห่งนี้ครับโดยบริเวณรอบๆ ก็จะเป็นร้านค้าดิวตี้ฟรีต่างๆ และทางเดินไปสู่ gate เพื่อขึ้นเครื่องบินครับพื้นที่ใช้สอยตรงนี้ 250,000 ตารางเมตร และมี 28 สะพานเทียบขึ้นเครื่องบินครับ
สะพานเทียบเครื่องบินของ SAT-1 รองรับอากาศยานโค้ด F8 หลุมจอดครับ เช่น Airbus A380 และ Boeing B747-8 และอากาศยานโค้ด E อีก 20 หลุมจอดครับ เช่น Airbus A340 และ Boeing B747 ครับ ในช่วงเดือนแรกจะให้บริการแค่ 2 สายการบินนะครับ ได้แก่ไทยแอร์เอเชีย X และไทยเวียดเจ็ตไม่เกิน 20 เที่ยวบินต่อสัปดาห์ จากนั้นก็จะมีสายการบินอื่นๆ เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆครับ การตกแต่งอาคารแห่งนี้เป็นแบบผสมผสานความเป็นไทยกับศิลปะร่วมสมัย นอกจากช้างหิมพานต์แล้ว ยังมีการตกแต่งสวนต่างๆด้วยสัตว์จากป่าหิมพานต์มีทั้งกินนร กินรี เหมราช และหงสาครับส่วนปลายอาคารทั้งสองฝั่งติดตั้งบุษบกไม้ปิดทองและบุษบกแก้ว ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธปฏิมาปางเปิดโลกและปางมารวิชัย โดยถอดแบบมาจากวัดผาซ่อนแก้ว ทั้งนี้พื้นที่ 70% ของอาคารผู้โดยสารขาออกถูกปรับปรุงให้เป็นร้านจำหน่ายสินค้าปลอดภาษีเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นร้านอาหารและร้านสะดวกซื้อต่างๆภายในอุโมงค์ใต้ดินที่เชื่อมต่อระหว่างอาคาร SAT-1 กับอาคารผู้โดยสารระยะทาง 1 กิโลเมตรเนี่ยไม่ได้มีเพียงระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติหรือว่ารถไฟฟ้า APM เท่านั้นครับ แต่ขนาบข้างด้วยระบบสายพานลำเลียงกระเป๋าและถนนที่ให้บริการเขตการบินครับโดยรถไฟฟ้า APM ก็จะวิ่งให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ รองรับผู้โดยสารสูงสุด 210 คนต่อเที่ยว มีทั้งหมด 6 ขบวนครับ ใช้เวลาโดยสารประมาณ 2 นาทีต่อเที่ยว และรอรับบริการไม่เกิน 3 นาทีครึ่งต่อเที่ยว ขนส่งผู้โดยสารได้มากกว่า 3,500 คนต่อชั่วโมงครับ สำหรับ Z1 นี้นะครับ ถ้าเปิดบริการเต็มรูปแบบก็จะรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 15 ล้านคนต่อปีเลยครับ เมื่อรวมกับอาคารผู้โดยสารเดิมที่รองรับได้ 45 ล้านคนต่อปี ก็จะทำให้สนามบินสุวรรณภูมิ รองรับผู้โดยสารได้ถึง 60 ล้านคนต่อปีเลยครับ และยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะว่าทอท.ยังมีแผนลงทุนพัฒนาศักยภาพของสนามบินสุวรรณภูมิเพิ่มเติม รวมทั้งหมดมี 5 เฟสด้วยกัน โดยเฟสแรกคืออาคารผู้โดยสารปัจจุบันที่เราใช้งานกันอยู่นี้เลยครับ ส่วนเฟสที่ 2 มูลค่าการลงทุนประมาณ 50,000 ล้านบาท ได้แก่อาคาร SAT-1 ที่เพิ่งจะพาไปชมกันมานี่แหละครับ ตามด้วยโครงการก่อสร้างส่วนต่อขยายอาคารผู้โดยสารด้านทิศตะวันออกของอาคารผู้โดยสารเดิม มูลค่าการลงทุนประมาณ 9,000 ล้านบาทครับ รองรับผู้โดยสารได้เพิ่มอีก 15 ล้านคนต่อปี คาดว่าน่าจะเริ่มก่อสร้างได้ในช่วงต้นปี 2567 ครับไปดูเฟสที่ 3 กันต่อครับ มูลค่าการลงทุน 65,000 ล้านบาท ได้แก่การก่อสร้างรันเวย์ที่ 3 ความยาว 4,000 เมตร ซึ่งมีความคืบหน้าแล้ว 73% การเปิดใช้งานทางวิ่งที่ 3 ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และที่สำคัญที่สุดของเฟสนี้ครับ คือส่วนต่อขยายอาคารผู้โดยสารฝั่งทิศเหนือ อันนี้เชื่อมต่อกับอาคารผู้โดยสารเดิมนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ใหญ่มากๆ เพราะว่ารองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นอีก 30 ล้านคนต่อปีเลยครับขณะเดียวกันยังมีโครงการ Extra Phase สามารถหยิบขึ้นมาดำเนินการได้ทันที คือการลงทุนส่วนต่อขยายอาคารผู้โดยสารด้านทิศตะวันตก มูลค่าลงทุน 9,000 ล้านบาท รองรับผู้โดยสารได้เพิ่มอีก 15 ล้านคนต่อปีครับ จากนั้นจะเป็นเฟสที่ 4 ครับ คือโครงการก่อสร้างอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 2 หรือว่า Z2 นั่นเอง และเฟสที่ 5 คือการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารด้านทิศใต้ขึ้นมาอีก 1 อาคารเลยครับทั้งนี้โครงการขยายสนามบินสุวรรณภูมิทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นจะทำให้สามารถเพิ่มขีดการรองรับผู้โดยสารขึ้นมาเป็น 150 ล้านคนต่อปีเลยครับ ถือว่าใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยทีเดียว ซึ่งไม่แน่ใจว่าไทยเราจะสามารถไปถึงจุดนั้นได้เมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆในช่วง 4 ปีต่อจากนี้ จะได้เห็นการผลักดันเฟสที่ 2 เฟสที่ 3 และ Extra Phase อย่างเป็นรูปธรรมแน่นอนครับ